เจ้าทำโรตีเป็นบ่ เป็นจริงอะ ทำไมไม่ขายโรตีมาขายเครปทำไม
พอขายแล้ว
เหรอพ่อขายแล้ว นี่ครับเครป ก็เหมือนที่ไทยแหละเครปนะครับ
คือกัน
แต่ที่ไม่เหมือนที่ไทยที่หาไม่ได้ก็คือแม่ค้านี่แหละ ส่วนใหญ่เขามักไส้หยังกัน
งามกว่า เขียนใส่เค็มใส่หัวหมูไส้กรอก
เอาไส้เค็มอะไรก็ได้อ่ะที่น้องเอ่อเอามาหนึ่งหนึ่งชิ้น อืม ไม่รีบนานๆก็ได้ อันนี้ลูกค้าสั่งบ่
แม่ของแม่ค้าเอง
อ๋อนี่ของแม่ค้าเองแม่ค้าชอบกินแบบนี้เหรอ อันนี้แม่ค้ากินอะไรมีเนยแล้วก็ซอส
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วก็
วานิลา
วานิลาเนาะ อ้ายก็เคยเปิดร้านเครปที่ไทย
ขายดีบ่
อ่าขายขายดีแต่เปิดถ่าย YouTube เฉยๆ ไม่เน้นขาย ขายดีเด็กเด็กน้อยชอบกิน
บ่แม่นช่องอิหยัง ช่องอิหยังก่อ
อ่ากินกับกุ๊ก
อ๋อเคยเบิ่ง
แหมจริงเปล่า
เจ้าเป็นอันสีดำๆแม่นบ่เจ้าเฮ็ดใส่
อ่ามีมีมีใส่ชาโค
เคยเห็น
นี่ครับแป้งลงแล้ว แต่แป้งเจ้าดูอ่าเขาเหนียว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 กว่าอ่า
แม่
คล้ายๆแป้งไอ้นี่เลย corn dog corn dog รู้จักบอก corn dog เอาไส้ไส้กรอกมาห่อแล้วเอาไปทอดอะ อ่า ดูครับอืมลีลาการหมุน อ้ายยังหมุนได้อยู่นะ
ลองบ่
เออ
ลองบ่
เขาเรียกอะไรวะ ทำ เรียนครั้งเดียวเป็นตลอดไปนะ
ลองเฮ็ดเบิ่งบ่
จริงว่าแหมโอ้ยเดี๋ยวเกรงใจของเขา โอ้นี่แม่ค้ากินแบบ แบบนี้อันนี้อร่อยนะแบบนี้ผมเคยกิน
ไป
อ้ายก็มัก
มาก็
อ่าวานิลา ดูครับน้องทำนี่ทานเนย เจ้าเจ้าเจ้าชื่อหยัง
ชื่อกบ
ชื่อกบ
แม่
อืม ชื่อกบอายุเท่าใด สาวเท่าใด
ให้ทายเบิ่งดู
อ่าตาดำสาวสาวเนี่ยสาวห้าบ่ แม่นบ่เอ้ยทายถูก
แม่น ไปไทยมาจากน้องแล้วเด้เนาะ
เนี่ยนี่ถ้าน้องไม่บอกไม่บอกก่อน <laughs> ก็ทายว่าถูก ตอนแรกคิดว่าอ่าสิบแปดนั่นน่ะ
ว่า
แล้วเจ้าสัก สาวแบบเนี้ย
นี่เดี๋ยวขึ้น
เอ๊ะถ้าได้สาวห้าแล้วนะเนี่ย
ขึ้นมันเฮ็ดให้เด้อทายน้อง
อ่า
ขึ้นพริกให้
เออ แม่ค้ายิ้มหวานมาก เสียดายบอกได้เอากล้องใหญ่มามันหนัก ไว้ตอนแรกปกติไอ้จะสะพายกล้องตัวใหญ่มาแต่พอเห็นฝนมันมืดๆก็เลยไม่ได้เอามาไม่ได้ถ่ายเจ้าสวยๆอืมอากาศบ่เป็นใจเมื่อวานก็ลุยฝนทีนึงแล้ว
อากาศบ่เป็นใจเนาะ เมื่อวานแม่ค้าก็บ่มา <laughs> ย้านฝนคือกัน
เอ อ ลุยฝน ลุยไปไหนบอลุยไปกินเบียร์ ลุยไปไปผับ
ไปพับตัวใด
เออ ไปตรงเนี้ยสีหอมเนี่ย กลางวันถ่ายคลิปกลางคืนเที่ยว <laughs> นี่นะครับ สิบห้าพันเก็บก็สิบห้าพันวะ
แม่นประมาณ
สามสิบบาทเราสามสิบบาทไทย นี่ครับ เมื่อกี้พี่เขาก็มาถ่ายไปแล้วนะครับ ปักหลัก Channel แล้วก็กินให้อ้วนตาย ได้เวลาของผมถ่ายบ้างแล้ว นี่
ของอ้ายซ่องอิหยัง
กินกับกุ๊ก เออ กุ๊กทำอาหารด้วยไอ้มีหลายช่องในเพจก็ชื่อช่องว่าหน้าหม้อ หน้าหม้อ รู้จักบ่อหน้าหม้อ
อืมบ่เคยรู้
รู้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 ความหมายบ่
หน้าหม้อ
เออหน้าหม้อรู้ความหมายบ่
หน้าเตาหน้าครัวนี่บ่
เอ้ยถูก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 แม่นแล้วแม่นแล้ว บางคนเขาถ้าเป็นที่ไทยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะ แล้วเขาคิดว่าหน้าหม้อเป็นคนเจ้าชู้เออนี่ครับสิบห้าพันกีบครับ ดูชื่อร้านก่อน อ่านไม่ออกไปอ่านกันเอง ชื่อหยังหรือชื่อร้านเคฟชื่อหยังเด้
กบน้อยสิ
อ๋อ นี่นะ นี่ครับ พอดีมันร้อนนะเนี่ย เลยก็เลยต้องพัดให้อากาศมันเย็นนะ <laughs> เอ๊ได้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับ นี่ขอบใจหลาย